EVERSET Titanium ขับสองครับ อันนี้เขาเรียกสี อะไรไม่รู้ <laughs> มันเหมือนสีน้ำตาลออก ม่วงม่วง สวยนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน อันนี้เป็นขับสองนะครับ ไทเทเนียมนะ ไม่ใช่ขับสี่นะ เกียร์ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้ ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ Stop and Go เกียร์ สิบ สปีดนะ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ดูหน้าจอ เรือนไมล์ สิบสอง นิ้วนะครับ เต็มจอเลย สวยสวย มีไฟ Ambient Light มาให้นะ